สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีลูกค้านะคะ ทักมานะคะว่าอยากซื้อประกัน เพราะว่าเตรียมตัวจะลาออกจากงานประจำนะคะ ซึ่งมีสวัสดิการที่ดีมาก แล้วก็ อยากจะให้โค้ชพีอะค่ะแนะนำแผนประกันที่เหมาะสมกับเขานะคะ ทีนี้เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเคยมี การเคลมมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีประกันอยู่ แต่โค้ชพีไปเปิดดูข้างในนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบประกันที่มีมานานกว่าแบบเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ตอนนี้มันปรับมาเป็นเหมาจ่ายแล้ว แบบประกันที่เขามีอยู่มันไม่เพียงพอสำหรับในยุคนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่คิดว่าทำงานประจำไม่ต้องมีประกันก็ได้นะคะ ก็อยากจะ มาให้ความรู้ตรงนี้ดีกว่า เพราะการที่เราอะค่ะทำประกันตั้งแต่อายุยังน้อย หรือทำประกันตั้งแต่ตอนที่เราอะค่ะยังสุขภาพแข็งแรงอยู่อะมันไม่มีประวัติ โรคต่างๆนะคะ ก็จะทำให้การทำประกันเลือกแผนที่เราต้องการจริงๆที่มันคุ้มค่านะ คุ้มครองแบบครอบคลุมอะค่ะ มันจะสามารถที่จะซื้อได้นั่นเอง สรุปแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าคนนี้เขาอาจจะ ไม่ได้ทำประกันได้นะคะ บริษัทอาจจะปฏิเสธการรับประกัน มีโรคหลายๆโรคนะคะ แล้วก็เคยเคลมมาแล้วหลายๆครั้งนะคะ สรุปนะคะก็คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการที่คุณนะคะมีสวัสดิการ ค่ารักษาพยาบาลในงานประจำของคุณเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้คุณสุขภาพยังดีอยู่ แล้วคุณตัดสินใจมาซื้อประกันเหมาจ่ายนะคะ ที่ครอบคลุมทุกอย่างในเป็นแผนที่ออกในปัจจุบัน ดีกว่าแผนแยกค่าใช้จ่ายในอดีตนะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าคุณยังสุขภาพดี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณสุขภาพดีโค้ชพีแนะนำเลยนะคะ ให้รีบทำประกันก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ เพราะคุณอาจจะไม่ได้อยู่บริษัทนั้นจนอายุ 60 70 ก็ได้นะคะ ถ้าวันนั้นที่คุณลาออกแล้วอะค่ะ สวัสดิการนั้นนะคะ มันจะไม่ได้ติดตามตัวคุณไปด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณลาออกไปแล้วอะค่ะ แล้วคุณมาทำประกันนะคะ บริษัทประกันอาจจะไม่รับก็ได้ ถ้าหากคุณเคยมีโรคมาก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็น่าจะเคลียร์กันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานประจำแล้วกำลังตัดสินใจว่าจะทำประกันดีหรือเปล่า มันจำเป็นไหมนะคะ ก็ หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็วันหนึ่งนะคะที่คุณ จำเป็นต้องใช้กรมธรรม์เล่มนี้นะคะ ก็จะคิดถึงโค้ช Peony ค่ะ สวัสดีค่ะ